สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและก็เพื่อนๆทุกท่านค่ะ ชื่อสุวิดานาคาชิมะค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกหมี อายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันเปิดร้านสปาชื่อเฟิร์สจารวีสปา แล้วก็ชื่อร้านรักคุนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่ประเทศไทยก็จะอยู่ที่แถวแถวทุ่งคูประชาอุทิศเก้าสิบค่ะ ก็จะ บินไปบินมาบ้าง แล้วก็ทำงานเป็นจิตอาสาให้สมาคมนวดไทยในญี่ปุ่น แล้วก็ทำงานให้สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยค่ะ เปิดเป็นศูนย์เล็กๆที่เมืองไทย แล้วก็ เป็นสาขาก็ที่ญี่ปุ่นค่ะ มาเวทีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เจอแต่คนสวยๆ พอดีว่าลูกหมีเป็นสายโก้ค่ะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เราจะทำได้ไหม เราจะมาได้ไหม แต่เมื่อเวทีนี้เปิดโอกาสให้ ก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกหมีครับ keyword ที่คุณลูกหมีได้นะครับ หมายเลขสิบครับ wife duty หน้าที่ของภรรยาครับ มีเวลาหนึ่งนาทีเชิญครับ
ค่ะสำหรับลูกหมีนะคะ ลูกหมีมีแฟน แล้วหน้าที่ของลูกหมีก็คือ อ่าเปรียบกับตัวเอง คือเวลาที่อยู่กับแฟน หมีก็จะแบ่งเวลาคือเวลาทำงาน แล้วก็เวลาของอ่าให้แฟน บางครั้งหมีจะเป็นคนที่ทำงานเยอะมาก แต่ก็จะมีเวลาให้แฟนเหมือนกัน อย่างเวลาถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นก็จะอยู่นาน ใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานบางครั้งก็อาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนหรือว่าห้าเดือน แต่เวลาที่กลับมาทุกครั้งก็จะทำหน้าที่ภรรยาที่ดี โดยการที่อยู่บ้านใช้เวลาที่เหลือ ที่มันเหลือน้อยที่สุด ให้ได้ใช้เวลาได้เยอะที่สุดสำหรับสามีอาจจะแบบว่า ไม่ได้ไปทานข้าวด้วยกัน แต่จะใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันให้มีความสุขที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านคณะกรรมการเลยครับ
อยากถามคุณหมิวว่าปกติคุณหมิวมีบุคลิกภาพหรือส่วนตัวเป็นคนยังไงคะ
เป็นคนที่ค่อนข้างจะเดินหลังค่อม เป็นคนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็ว คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็กระปือกระป๊าบ หรือแม้กระทั่งเวลาพูดก็อาจจะพูดหลุดๆหมีเป็นคนที่ การศึกษาค่อนข้างที่จะน้อย โดยที่หมี จบโรงเรียนวัดมา จบกศนมสามมา จบกศนมหกมา แล้วหมีก็มาเรียนต่อปวช ปัจจุบันหมีเรียนวิทยาศาสตร์ความงามของมหาวิทยาลัย สุนันทาค่ะเพื่อที่อยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความงาม เพราะชอบเห็นเวลาที่นางงามเดินไปหรือว่าเห็นพี่ๆเดินไปหมีจะว่าทำไมเขาสวยจัง ทำไมเขาน่ารักจัง เขาทำยังไงถึงจะสวย แล้วเวลาที่หมีอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็จะมีเพื่อนๆคนไทยในญี่ปุ่นก็จะถามว่า ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เอ่อที่เมืองไทยอ่ะมีที่ไหนคลินิกไหนบ้างสวย เมื่อก่อนนี้หมีจะเข้าคลินิกธนพรประจำเลยนะคะ คือ คือทำงานมา หาเงินมาได้ก็จะไปที่คลินิกธนพรประจำอ่ะคือหมีทำงานเป็นสาวเย็บผ้า แล้วด้วยความที่ว่าเอ่อเมื่อก่อนนะคะ ตอนเป็นวัยรุ่นไปทำงานเป็นสาวโรงงาน หรือว่าทำงานเย็บผ้าเหมา ก็จะมีสิวขึ้นอะไรขึ้น ทุกครั้งที่สิวขึ้น ก็จะไปหาคลินิก แล้วจนคลินิกแนะนำว่าให้ลาออกจากการทำงานค่ะ <laughs> ทุกวันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความงาม ก็เป็นส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาที่ใครถามหมีหมีก็จะบอกว่าไปคลินิกนั้นคลินิกนี้ที่ตัวเองเคยผ่านไปนะ ที่ตัวเองเคยทำมานะ ถ้าถามว่าที่หน้าทำอะไรบ้าง ก็จะบอกว่า โบท็อกหรือไม่ก็แบบว่าบำรุงผิวหน้า ก็ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณก้อยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เปิดจาก คุณก้อย จากทางไหนครับ ที่ตัวและ
มองว่าความงามสำหรับผู้หญิงมีความสำคัญมากนะคะ ในยุคปัจจุบันเพราะว่า first impression ครั้งแรกที่ที่เราเจอกันก็คือใบหน้าจะต้องสวยนะคะ คราวนี้กำลังจะถามว่าคิดว่าเมื่อไหร่ผู้หญิงถึงจะหยุดสวยคะได้คะ
สำหรับตัวหมีเอง ผู้หญิง อย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินค่ะ คือทำจนกว่าสำหรับตัวหมีเองหมีคิดว่า แฟนหมีชอบบูลลี่หมีว่าเหยินบ้าง ท้องลายบ้างเออไม่สวยเธอ เธอทำยังไงเธอก็ไม่สวย ทีนี้หมีก็เลยคิดว่าเวทีนี้น่าจะประกาศให้หมีได้รับรู้ว่าหมีก็สวยนะ ถ้ามายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณลูกหมีครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องความงามแนะนำธนพรคลินิกนะครับ โอเค เชิญครับ คุณลูกหมีหมายเลขสิบสองครับ
ฝากคุณหมีให้แบบมั่นใจในตัวเองรอบต่อๆไปนะคะ ขอแบบมั่นใจกว่านี้
คำแนะนำจากคุณคิตตี้นะครับ ถัดไปครับ หมายเลขสิบสาม